นี่เราอยู่กันที่ตั๋วเพ่งนะครับ จะรอดไหมนะครับ มาดูกัน ตรงครับตรงหักซ้ายนิดนึง เริ่มเอาเรื่องนะครับ พอดีกับรถเลยอะ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพวกเราเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาลุยเส้นทางออฟโรดกันนะครับ กันที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ไปไหนกันครับวันนี้
เดี๋ยวเราจะไปลองขับ ขึ้นดอยตั๋วเพ่งครับ
ตั๋วเพ่ง
ที่แรกของเราวันนี้ตั๋วเพ่ง
ก็คือการเดินทางของเรานะครับ ก็จะมาเส้นสาย 12 นะครับ ก็วิ่งเข้ามาในหมู่บ้านเข็กน้อยใช่ไหม
ใช่ใช่หมู่บ้านเข็กน้อย
ครับ แล้วก็เข้ามาอีกประมาณ
ถ้าเอาจนถึงจุดทางแยกไป ที่จะเลี้ยวเข้า ดอยตั๋วเพ่งประมาณ 10 10 12 13 กิโลไม่ได้ไกลมาก
โอ้จากหมู่บ้านนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับ ทางช่วงแรกนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็เป็นทางลาดยางเนาะก็วิ่งแบบสบายๆครับ แต่ที่นี่นะครับก็ขึ้นชื่อในเรื่องของวิวทิวทัศน์นะครับ แล้วก็เส้นทางที่มีความโหดหินเอาการ ก็เราไม่เคยมาด้วย ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันว่าเส้นทางช่วงนี้นะครับ ก็หน้าแล้งน่าจะดีขึ้นแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวลองมาดูนะครับ
หวังว่า
วันนี้เอากับพี่ตั้มเหมือนเดิมนะครับ
หวังว่าเราจะไปได้
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงทางเข้าเส้นทางที่ขึ้นไปทางตั๋วเพ่งนะครับ ก็จะเป็น จากถนนเส้นหลักนะครับ แยกขวาขึ้นมาก็ ป้ายนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยชัดละ จุดสังเกตนะครับในทางเข้านะครับ ก็จะมี แยกขวาตรงนี้นะครับ ก็จะมีป้ายเป็นโครงการถนนในหมู่บ้านนะครับบ้านน้ำขาวพอเราเจอแยกนะครับเราก็แยกเลี้ยวขวาขึ้นมา ทางช่วงแรกครับก็จะเป็นทางคอนกรีต ตอนนี้พี่ตั้มนะครับก็กำลัง จัดเตรียม เซตกล้องเซตอะไรอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรื่องช่วงล่างก็เดี๋ยวลองขับดูก่อนนะครับ ถ้า เป็นยังไงก็ต้องลองมาเช็คกันอีกทีนึง ทำอะไรอยู่ครับพี่ตั้ม
อ๋อติดกล้อง GoPro ครับเดี๋ยวจะเก็บภาพ ตามเส้นทางไปฝากว่า สภาพเส้นทางณปัจจุบันเนี่ยมันมีสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวจะได้เห็นของจริงกันไปเลย รอสักครู่
ไป โอเคครับไปเริ่มต้นเดินทางครับ มุ่งหน้าสู่ตั๋วเพ่งนะครับ ทางช่วงแรกนะครับ ก็จะเป็นทางคอนกรีตค่อนข้างดีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเส้นทางในวันนี้นะครับ ก็ จะขนาดไหน มันจะสมกับ คำล่ำลือจริงๆไหม
<laughs> เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
<laughs> เดี๋ยวรู้กันครับแต่วันนี้นะครับ พี่ตั้มก็ได้ไปจัดอุปกรณ์ อาวุธ ให้กับรถมาพอสมควรเลยจัดได้ว่าอาวุธหนักอยู่นะ เป็นไงบ้างครับมีอะไรบ้างที่พี่ไปติดเพิ่มมาบ้าง
สำหรับรถขับเคลื่อนสี่ล้อเพื่อการท่องเที่ยวเนาะ สิ่งแรกที่ทุกคนควรจะต้องมีนั่นก็คือวิน
อืม
อย่างน้อยควรจะมีที่ด้านหน้ารถเนี่ย1ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับถ้าให้ดีถ้ามี2ได้หน้าหลัง ก็จะเยี่ยมเลย ถัดมาที่เราใส่ให้กับรถเราเพิ่มเติมก็คือเราไปยกสูงมา จัดยกสูง2นิ้ว เพื่อให้มันสามารถที่จะข้ามสิ่งกีดขวางในเส้นทางเนี่ยได้ดีขึ้น ก็มีชุด โช้คสปริงแล้วเราก็เปลี่ยนยางใหม่ให้มัน
อืม
ใหญ่ขึ้นอย่างยางติดรถของเดิมเนี่ย มันเป็นไซส์เขาเรียกว่า standard โรงงานเนี่ย265 65 10 60 18เบอร์30แล้วก็เปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้นเบอร์32เพื่อให้เรา ไปเที่ยวได้สะดวกขึ้นประมาณนี้ครับผม ส่วนอาวุธหนัก ที่เราใส่เพิ่มไปก็คือตัว diff lock ใส่ คันนี้มีเป็น e-locker แล้วหน้าหลัง ทำให้เรา ไปเที่ยวได้ดีขึ้นเราสู้ทางได้ดีขึ้นแล้วก็รถก็จะช้ำน้อยลง ที่เหลือก็เป็นอุปกรณ์ตกแต่งทั่วไป
เส้นทางในช่วงแรกนะครับ ก็จะประมาณนี้ เป็นทาง คอนกรีตนะครับ ตอนนี้นะครับเริ่มเข้าทางดินแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาปรับโช้คกันหน่อยครับ เมื่อกี้ลองลุยมาแล้วรู้สึกว่ามันแข็งไป ก็เดี๋ยวพี่ตั้มเซ็ตโช้ค set rebound กันหน่อยนะครับ ตอนนี้พี่ตั้มกำลังเซตอะไรอยู่ครับ
อ๋อปรับโช้คครับผม
อ๋อ
ให้มัน นุ่มขึ้น ในทางธรรมชาติหรือว่าทางดินเราจะได้ หัวสั่นกันน้อยลง
<laughs> อันนี้เป็นการปรับ rebound ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ปรับที่ตัว sub tank ของโช้คทั้งสี่ต้น อ่ะโอเค
ไปพร้อม ไปพร้อมลุยต่อแล้ว
ไป
ไปตั๋วเพ่งเจอกันแน่
ไม่รู้ใครเจอใครนะ
<laughs> ใช่ ไปลุย เมื่อกี้วิ่งมาแค่ประมาณกิโล 2 กิโลเอง
กิโลนึง
ไอเราก็นึกว่าจะเป็นทาง <laughs> ยาว อ๋อเมื่อกี้ก็พี่ตั้มลงมา set up ช่วงล่างมานะครับ ก็ตอนแรกมันกระด้างนะครับ ตอนนี้ก็นุ่มขึ้นละ ก็เดี๋ยวไปลุยกัน ตอนนี้เราใช้โหมดไหนกันอยู่ครับ
อ๋อ ตอนนี้เป็นขับ4 4 High ครับ
4 High
ใช่ จะเปลี่ยนไปขับเป็นใส่ 4 Low ดีกว่า เพราะว่าอุณหภูมิน้ำมันเกียร์เราเริ่มสูงแล้ว
ก็เดี๋ยวลองดูกันว่าเส้นทางจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้คือ <laughs> ประเด็นเรามาถูกทางใช่ไหม
น่าจะถูก
ใช่ไหมมีป้ายตลอดทางนะเนี่ย ไม่รู้มันเป็นป้ายอะไรเหมือนกัน
ใช่ เป็นลูกศรชี้
ใช่ ให้ระวัง แล้วก็ลง
โอเค
โอเค เข้าโหมด 4 Low แล้วนะครับ
ใช่ปึ๊บเข้าเป็น 4 Low เลยแล้วกันนะ เราขับไม่เร็วอยู่แล้ว แล้วก็ เดี๋ยวใช้เป็น 4 Low ไปตลอดทางเลย
โอเค ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นโหมด manual แล้วนะครับ มาลุ้นกันครับกับเส้นทางวันนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ตั้ม พอเข้าทางดินแล้ว
ก็ ยังไม่มีอะไรน่ากังวล สิ่งเดียวที่ควรกังวลก็คือเรามาถูกทางหรือเปล่า
ใช่ ว่าดูจากเส้นทางที่เรามาแล้วกลับรถไม่ได้ด้วยนะ
ฮะ
ต้องไปให้สุดก่อน
นั่นน่ะสิ
<laughs> แต่ทางนี้รถไม่สามารถสวนได้เลยเนาะ
ไม่ได้ดูแล้วไม่ได้ ซึ่งตอนนี้เรากำลังเป็นขาขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีรถสวนลงมา มันเป็นหน้าที่เราต้องถอย
ลองถามชาวบ้านไหม
ไม่เห็นคนเลยเห็นแต่มอไซค์
เนี่ย
เห็นแต่มอไซค์
นั่งอยู่เนี่ยไม่เป็นไรมั้งเข้าได้อยู่แหละ
เขาอาจจะงงว่า คุณมาทำอะไรที่นี่
<laughs> ใช่ เรามาทำอะไรกันที่นี่ครับ
เรามาสำรวจไง
<laughs> ตอนนี้เราก็กำลังงมทางกันอยู่นะครับ ไม่รู้ว่า มันใช่ทางที่เรามาหรือเปล่า เดี๋ยวดูเส้นทางด้านหน้านะครับ ทางด้านหน้าของเรา ก็ เริ่มเอาเรื่องนะครับ พอดีกับรถเลยอ่ะ โห เอ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง
ค่อยไปย่องไปเอา
ใช่
ย่องไปเรื่อยๆ
อันนี้เหมือนเขาทำเป็นร่องเฉพาะแบบนั่นเลยเนาะ พอดีกับรถเลยอ่ะ
มีรถอ่ะ นอกจากจะสวนกันไม่ได้แล้วนะครับ กลับรถก็ไม่ได้เหมือนกันครับ
กลับรถไม่ได้ใช่
no choice ไม่มีทางเลือก
หรือว่ามันเป็น single track บอกว่าขึ้นอีกทางลงอีกทางป่ะเราก็ไม่แน่ใจเนาะ เพราะเราไม่เคยมาเหมือนกัน
ไม่แน่ใจ
ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ
แต่ดูแล้วมันมีรอยล้อเนี่ยรถเพิ่งเข้ามาเนี่ย
แต่เสียว <laughs> เสียวข้างทางมากเลย
กิ่งนี้แหละ อาจจะเป็นรอยก็กิ่งนี้แหละ
โอเค น่าจะโอเคแล้วล่ะ เหมือน
ป้ายเขาเขียนว่าอะไร
โครงการอะไรอะ
อ่านแค่นั้นแหละรู้แค่นั้นแหละ
โครงการก่อสร้าง
ฮะ
เค้กน้อย ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาในรั้วกั้นวัวแล้วนะครับ ด้านหน้าก็จะเริ่มขึ้นละ ทางตอนนี้ก็น่าจะเป็นทาง ดินยาวๆนะครับแล้วก็มีร่องน้ำลึกพอสมควรนะครับ ถ้ารถเตี้ยก็น่าจะลงไปน่าจะติดอยู่นะครับ
ไปเรื่อยๆครับเราสายย่องครับ
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวดูเส้นทางกันยาวๆนะครับ ลุยเลย โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนก่อน ตอนนี้เรามาถึงจุดที่เป็นประตูกั้นวัวนะครับก็เดี๋ยวเราต้องเปิดนะครับ ก็ ป้ายนะครับบอกว่าเปิดแล้วปิดด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดประตูกั้นวัวออกนะครับ เปิดกัน โอเค แล้วก็ต้องปิดให้ชาวบ้านเขาด้วยนะครับเดี๋ยววัวชาวบ้านออกไปด้านนอกนะครับใครมาก็อย่าลืมปิดนะครับ ไปกันต่อ เป็นไงลื่นไหม
ไม่ ชิว
ดูเหมือนจะลื่นใช่ไหมแต่ไม่ลื่น
ไม่ลื่นเลย
โอเค นี่เส้นทางแบบเนี้ย ถ้าฝนตกนี่ไม่อยากคิดเลยเนาะ
ใช่
เละแน่นอน
ตกนี่หนังคนละม้วนแน่นอน
ทางถือว่าชันใช้ได้เลย แต่นี่เหมือนเขาปรับเกรดแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ทางก็ถือว่าดีระดับหนึ่ง แต่ยังไงก็ต้องเป็นขับสี่เท่านั้นนะครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดแยกนะครับซ้ายกับขวาเราไปทางไหนทางซ้าย
ซ้ายจะ ดูแล้วจะชัน40มันจะมีแบบเกือบ45องศาเลยเห็นไหม
ครับ ซ้ายก็ชันอยู่นะ อยากเล่นไหมล่ะถ้าอยากเล่นก็ต้องจัดมีซ้ายกับขวา
หรือเราจะลงไปเดินดูกันไหม
อ่ะได้ปะลองมาดูดีกว่า
โอเคเดี๋ยวรถจอดตรงกลางแล้วกันเผื่อมีใครมาจะได้
ตรงกลางดีกว่า เดี๋ยวลงไปดูลายกันหน่อย
อันนี้เป็นทริคเล็กๆนะครับ ขับรถเข้าป่าแบบนี้เผื่อใครไม่รู้เวลาจะจอดแบบนี้อย่าเพิ่งดับเครื่องนะครับ
ทำไมครับ
เผื่อมันไม่ติด งานจะงอกครับผม
อ๋อ โอเค
อย่างน้อยไปให้ถึงจุดที่เราปลอดภัยก่อนมีที่จอดดีๆหรือว่า เป็นจุดพักจะดับเครื่องจะอะไรก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นระหว่างทางอย่างนี้ควรจะสตาร์ทไว้
โอเคครับ
มัน มีกรณีศึกษามาเยอะแล้ว
ไปลงมาดูเส้นทางกัน ไปครับเดี๋ยวเรามาเลือกเส้นทางครับว่าจะทางไหนดี มันจะมีทางแยกนะครับด้านหลังของเราก็จะเป็นทางค่อนข้างที่จะชันเลยด้านซ้าย ส่วนด้านขวานะครับ เดี๋ยวดูกัน ทางแยกซ้ายจะมีร่องน้ำ ถ้าเกิดขึ้นต้องวิ่งค่อมไหม ฝั่งนู้นเหมือนจะง่ายกว่าเนาะ
ตรงเนี้ยพอมันรถมันจะเอียงมาใช่ไหม
ครับ
แล้วพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็เฉียงนิดนึงก็ขึ้นได้แล้ว
แต่ร่องน้ำนี่ พี่ตั้มลองลงมายืนในร่องน้ำหน่อย ก็ถ้าตกไปก็ <laughs> เข่าอยู่นะ
ไม่เป็นไรต้นไม้เยอะ
โอเค ได้ใช้วินวันนี้แหละ โอเคครับเบี่ยงซ้ายนิดนึงครับตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาเลย ตรงมาครับตรงมา หยุดครับโอเคตรงครับตรงหักซ้ายนิดนึง โอเคครับตรงตรงตรง หักซ้ายนิดนึงครับนิดนึงซ้ายนิดนึง โอเคตรงครับ รอดแล้ว
รอดแล้ว
ไปเดินต่อ สรุปเมื่อกี้เส้นทางนะครับ เราก็วิ่งมาทางด้านซ้ายส่วนด้านขวานะครับ ก็จะเป็นทางที่ปรับเกรดแล้วทางดีนะครับ แต่พี่ตั้มอยากลองทางด้านซ้ายนะครับ เลยขึ้นทางด้านซ้ายมา ก็จะมีร่องน้ำ ค่อนข้างที่จะลึกนะครับก็ประมาณ 20-30 เมตรได้นะครับ แต่ก็ผ่านได้อย่างสบายๆนะ
ใช่ไม่ได้ยากจนเกินไป พอมีคนดูไลน์ให้ปุ๊บอะไรอะไรมันก็เป็นเรื่องง่ายไปหมดเลย
ใช่ครับ แต่คนดูทางก็
ปาดเหงื่อนิดนึง
<laughs> ไม่เป็นไรครับเพื่อความสนุกของทุกคน จัดไป ครับ ได้ ได้ครับตามลายมาเลยครับซ้ายนิดนึงพี่เดี๋ยวตก ซ้ายซ้ายซ้าย ได้แล้วครับลงร่องแล้วครับ นี่นะครับเราก็ถึงตรงจุด checkpoint นะครับก็จะเป็นลานสามารถกางเต็นท์ได้นะครับด้านบน ตั๋วเพ่งนะครับตอนนี้เราก็ตัดสินใจกันอยู่ว่าจะขึ้นไปด้านบนยอดกันดีไหมครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูพี่ตั้มครับว่า วันนี้เราจะขึ้นหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวเดินไปดูกันก่อนดีกว่า
ได้
ไม่รู้สภาพเส้นทางมันเป็นยังไงแต่ว่า ช่วงนี้เป็นฤดูแล้งถ้า จะขึ้นก็คงจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดละ แต่ก็ด้วยข้อจำกัดนะครับเรามาคันเดียวถึงเราจะมี อาวุธมาเกือบครบทุกอย่าง แต่ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องไปดูนะ
ครับ
โอเค
ก็เดี๋ยวลองไปดูลายก่อนครับถ้ายากมากก็อาจจะไม่ได้ขึ้นเนาะ ก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศตรงนี้ให้ด่วนนะครับ ดูเส้นทางนะครับประกอบการตัดสินใจกันหน่อยว่าเราจะขึ้นเนินตั๋วเพ่งกันดีไหมครับ เนินนี้น่าจะเป็นเนิน VIP แล้วล่ะ เหลือเนินรับน้อง
เออนั่นสิ
เดี๋ยวมาดูก่อน ว่าได้หรือเปล่า
ไปทางไหนดีวะเนี่ย
ขวาดีกว่า ซ้ายมันสูง ไปดูเส้นทางกันหน่อย ประกอบการตัดสินใจ ว่าเราควรจะลุยต่อไหม เป็นยังไงครับเห็นเส้นทางแล้ว
ก็เอาเรื่องอยู่นะ
ใช่ ถือว่าใช้ได้เลย เรามาดูก่อน เพื่อความชัวร์
นี่ไงแค่ช่องแรกเนี่ย ก็ยากแล้วล่ะลำบากแล้วล่ะ เพราะถ้า เรามาคันเดียวอ่ะถ้าเกิดเราผิดพลาดขึ้นมารถเราสไลด์มาลงช่องเนี้ยเราจะแขวนทันทีเลย
ทางเอาเรื่องอยู่นะต้องปีนขวาเลยอะ ปีนขวา
ห้ามพลาดอ่ะถ้าพลาดคือ งานงอก
แขวนใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้าเกิดเราปีนขวาได้ไหม
ถ้าเราปีนขวา ตรงนี้อะดิ เนี่ยอันตรายจะยากสุดตรงนี้ เนี่ยดูรอยเขาเนี่ยเห็นไหม อย่างนี้ก็คือเขา ปีนขึ้นร่องหนีร่อง เพื่อที่จะข้ามช่องนี้
แต่มาถึงตรงนี้ก็
ใช่ครับ
เอาเรื่องอยู่นะตรงนี้
ผมยังเอาเรื่องอยู่ครับ
ครับ มันจะเป็นแบบนี้ตลอดทางไหมครับ
แค่ขึ้นไปตรงนี้ประมาณ500 เมตร
อ๋อ
ตรงนี้เราก็
ปีนขึ้นได้ปะถ้าจะปีน
นู่นนะครับข้างหน้านะโหดอยู่หน้านู่นนะครับ
อ๋อ
จบที่ตรงนี้ ปีกนกไม่รอด
ตรงนี้เอาเรื่อง ลองดูใกล้ๆหน่อย เราขึ้นมาดูเส้นทางครับพอเราเจอเนินนี้แล้ว เราก็มีความคิดเห็นว่าเราไม่ควรขึ้นเนาะเพราะว่ารถเราไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับ
มันเป็นปีกนก แล้วก็ <coughs> ไม่ได้ยกสูงแบบ รถที่ใหญ่มาก เพราะฉะนั้น ไม่เอาดีกว่า
ใช่
<laughs> กล้องมันจะก้มลงไปไหนครับพี่
ใช่ครับเส้นทางด้านหลังนี่เอาเรื่องนะครับ แค่เนินแรกนะครับขึ้นมาก็
<laughs> คิดว่าข้างบนน่าจะมีอีก
โหดอยู่
ไหนก็มาแล้ว
เนินนี้ครับน่าจะไม่รอดรถเรา ก็ ไม่เป็นไร ถือว่ามาแล้ว ดีกว่ารถพัง <laughs> แล้วมาคันเดียวด้วย ถ้าเกิดขึ้นผิดลายก็อาจจะคว่ำได้เนาะ เพราะมันชันอยู่นะ
ใช่
นั่นแหละไป ที่อื่นก็ได้
กินข้าวดีกว่า
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปขึ้นผาตัดใช่ไหม
ใช่หวังว่าจะไปทัน
ใช่ ลุยผาตัดกันต่อนะครับ ขนาดเดินยังลำบากเลย <laughs> เดินยังลำบากเลยอ่ะ แต่วิวด้านบนสวยครับตรงจุดลานกางเต็นท์ก็จะเป็นวิวแบบ360เลยครับสามารถมากางเต็นท์กันได้ด้านบน แต่ก็พื้นที่นะครับก็จะมีกับระเบิดเยอะนะครับ พวกขี้วัวขี้ควายเต็มไปหมดเลย บรรยากาศดีครับนี่ขนาดตอนเที่ยงๆนะก็ประมาณ20กว่าๆนะครับ เราไปลุยผาตัดกันต่อนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางไปยังผาตัดกันต่อนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราไปดูเส้นทางกันแล้วเป็นยังไงบ้าง
มัน 3A 3A
ก็ถือว่าหินเอาการ
ถ้าเป็นหน้าฝนเส้นนี้ก็ 5A เหมือนกันนะเท่าที่ดูเนี่ย
ใช่เพราะว่าดูแล้วถ้าฝนลงน่าจะเป็นดินหนังหมูแน่ๆได้ปั่นกันนะ แต่เมื่อกี้นะครับที่ไปดูเส้นทางกันมาก็ช่วงแรก ขึ้นไปก็ถือว่าเอาเรื่องละ ต้องลงร่องลึกแล้วก็สลับกับหิน แล้วพอผ่าน
ใช่
ช่องแรกไปได้นะครับ ยังไม่จบช่องสอง หินก้อนเบ้อเร่อเลย ซึ่งรถเราไม่น่าจะไปได้เนาะ
ถูกต้องครับคือกังวลตั้งแต่ร่องแรกแล้วล่ะคือถ้าเราขึ้นแบบ เนียนๆเนี่ยมันก็ ไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ถ้าเราพลาดขึ้นมาล้อหลังเราตกร่องเนี่ยเราขึ้นเองไม่ได้ละเพราะว่าเราไม่มีวินหลัง
ใช่ แล้วกับอีกอย่างหนึ่งเรามากันแค่คันเดียวเนาะ
ถูกต้อง
ถ้ามากันเยอะก็อย่างที่พี่ตั้มว่าไว้นะครับก็อาจจะช่วยกันได้ มันก็ยังดีที่ยังมีเพื่อนได้ช่วยกันลากช่วยกันดึงนะครับ แต่พอมาคันเดียวแล้วถ้าเราไปแขวนแล้วเราไปติดอย่างเงี้ย มันก็จะอันตรายหน่อย ซึ่งเราไม่เอาดีกว่า save ทั้งคนทั้งรถ
เดี๋ยวหาเพื่อนมาเชือด
<laughs> ก็ไม่เป็นไรก็เห็นเมื่อกี้นะครับชาวบ้านบอกว่าวิวตรงจุดผาตัดนะครับสวยกว่าตรงนี้ก็ทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ย มีกำลังใจขึ้นมาไปทางนู้นดีกว่า ทำให้เราไม่รู้สึกเสียใจ <laughs> ที่เราไม่ได้ขึ้นไปยังจุดชมวิวนะครับของตั๋วเพ่งจุดสูงสุดเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรเมื่อกี้เราก็ได้ดูตรงจุดด้านล่างนะครับก็เป็นวิวพาโนรามานะครับ สามารถมองได้180องศาเลย ก็สามารถขึ้นมาค้างแรมด้านบนได้นะครับ ก็จะเป็นลานหญ้ากว้างนะครับ แต่ถ้านอนพื้นก็ต้องไอ้นั่นหน่อยนะหาพื้นที่ดีๆหน่อย เพราะว่ามันจะมี กับระเบิดนะครับ <laughs> ซึ่งเป็นขี้วัวที่ชาวบ้านเลี้ยงกัน เยอะมากๆเนาะด้านบนนะ
ถูกต้อง
นอนก็อาจจะแบบได้อรรถรสหน่อย
ใช่กุ้งกลิ้งกุ้งกลิ้งอะไรอย่างเงี้ย
กิน <laughs> ไอ้กุ้งกิ้งไม่เท่าไหร่จะกินนะดิ โอเคครับป่ะเดี๋ยวเราลงจากตั๋วเพ่งแล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นผาตัดกันมาดูเส้นทางนะครับว่ามันจะโหด พอๆกันไหม ดูกันเลยครับ ตอนนี้เราก็ถึงแยกทางเข้าแล้วนะครับทางดูสนุกกว่าตั๋วเพ่งนะ
โอ้โหหนุกไปเยอะ
ตรงทางขึ้นไปคิดนะครับ ก็ เป็นแค่น้ำจิ้มเป็นเนินซ้อมนะครับ ส่วนด้านหน้านี่ครับ ของจริงเดี๋ยวมาดูเลยสบายครับ